พระสมเด็จสองคลองมีหลักการพิจารณาอย่างไร พี่ๆเพื่อนๆดูจนจบจะดูพระสมเด็จบรรจุกุเป็นอย่างแน่นอนครับ วัดบางขุนพรหมหรือวัดใหม่อมตรสสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี โดยไม่ปรากฏนามผู้สร้าง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างถนนตัดผ่านกลางวัด จึงกลายเป็นสองวัด คือวัดบางขุนพรหมนอก วัดใหม่อมตรส และวัดบางขุนพรหมใน วัดอินทรวิหาร เสมียนตาด้วง พร้อมกับชาวบ้านในย่านบางขุนพรหมและท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ได้ร่วมใจกันบริจาคจตุปัจจัยไทยธรรม จัดการสร้างและซ่อมแซมวัดบางขุนพรหมขึ้นมาใหม่ ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นอกจากนั้นแล้วยังได้จัดสร้างพระมหาเจดีย์องค์ใหญ่ประดิษฐานไว้ที่หน้าวัดบางขุนพรหม หลังจากดำเนินการสร้างพระมหาเจดีย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านเสมียนตาด้วงพร้อมกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ได้จัดสร้างพระพิมพ์เนื้อผงสีขาวอย่างพระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งมีจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ บรรจุไว้ในพระมหาเจดีย์เพื่อเป็นพุทธบูชาและการสืบพระศาสนาตามคดีโบราณนิยม พระที่สร้างนั้นไม่ครบตามจำนวนที่ต้องการตามวาระการบรรจุในพระมหาเจดีย์ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จจึงได้นำพระสมเด็จวัดระฆังมาร่วมบรรจุเพื่อให้ครบตามจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้เป็นที่มาของพระสมเด็จวัดระฆังฝากกุบางขุนพรหมหรือที่เรียกกันว่าพระสมเด็จสองคลอง พระมหาเจดีย์วัดบางขุนพรหมได้เกิดการลักลอบขโมยพระในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประชาชนหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทั้งยังเกิดโรคระบาด ผู้คนต่างทราบและมีความเชื่อถึงคุณวิเศษของพระสมเด็จ จึงได้ทำการลักลอบขโมยพระในพระมหาเจดีย์ และยังมีการลักลอบขโมยพระในเจดีย์อย่างต่อเนื่อง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ทางวัดเห็นว่าหากปล่อยไว้เช่นนี้จะทำให้พระเจดีย์พังและทรัพย์สินที่เสมียนตาด้วงและพระสมเด็จพระพุฒาจารย์โตเก็บไว้เกิดความเสียหาย จึงประชุมกันเพื่อเปิดกู่อย่างเป็นทางการ โดยมีจอมพลประภาสจารุเสถียร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขณะนั้นมาเป็นประธาน ทำให้พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมเป็นที่รู้จักมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันเป็นหนึ่งในพระเครื่องชุดเบญจภาคี เป็นประวัติที่เล่าต่อๆกันมาแบบนี้นะครับ หลักการพิจารณาพระสมเด็จที่ลงกู่ก็จะประกอบไปด้วย พุทธศิลป์ เนื้อพระ ความเก่า ความหลากหลาย คาบกู่ คาบลัก ลำดับชั้นการงอกของปูน การคลุมผิว มวลสาร เรามาพิจารณาพระสมเด็จวัดระฆังบรรจุกุองค์นี้กันครับ พุทธศิลป์เป็นพระพุทธนั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิประทับอยู่บนฐานสามชั้นอยู่ในซุ้มโค้งรูปทรงระฆังเศียรเป็นรูปไข่พระพักตร์นูนเกศจรดซุ้มวงแขนโค้งมือประสานบนหน้าตักได้สัดส่วนเนื้อพระเป็นวรรณะขาวมีคราบน้ำมันคราบว่านผ่านการลงรักลักษณะของเนื้อไม่เปราะฟูผ่านความร้อนที่ทำให้พระเซ็ตตัวมีคราบกุพิมพ์ทรงสวยงามอยู่ในพุทธศิลป์การสร้างพระยุคปลาย หลักการเหี่ยวฉ่ำนวลเนื้อพระเก่าเรามองแล้วจะต้องดูแห้งส่องแล้วเราจะต้องเห็นความฉ่ำไม่ใช่มองแล้วแห้งส่องไปแล้วยังดูแห้งไปทั้งหมดพระแท้จะดูไม่เลอะเหมือนพระเลียนแบบที่แต่งคราบโปะเป็นแผ่นๆให้ดูเลอะนะครับ เนื้อพระจะมีการงอกของปูนการคุมผิวทำให้ผิวพระจะไม่เรียบตึงดูเหี่ยวมีการยุบแม้อยู่ในจุดที่มีคราบลักและคราบกุคุมอยู่ การงอกของปูนการคุมผิวจะงอกจากภายในขึ้นมาภายนอกปะปนกับน้ำมันและน้ำว่านกลมกลืนกันอย่างเป็นธรรมชาติ จุดที่ต่ำที่ระบายความชื้นได้น้อยจะเกิดการสะสมตัวได้มากกว่าจุดที่สูงจะเห็นการสะสมตัวของปูนเป็นอะลาโกไนต์เหมือนปุยเมฆจุดที่อยู่สูงจะมีคราบน้ำมันน้ำว่านปรากฏแทรกขึ้นมาเห็นได้ชัดพระที่มีอายุมากการงอกของปูนบางส่วนก็จะพัฒนาเป็นผลึกอยู่บนผิวพระหรือที่เรียกว่าแคลไซต์ คราบกุเป็นคราบนวลๆจะเกิดจากภายนอกบนองค์พระไม่ใช่เกิดจากภายในจะกลมกลืนไปกับธรรมชาติที่อยู่บนองค์พระทั้งคราบน้ำว่านน้ำมันแคลไซต์จะเกิดการทับซ้อนกันอย่างเป็นธรรมชาติยากต่อการเลียนแบบ พระสมเด็จวัดระฆังจะมีการลงรักก่อนนำมาบรรจุกุเราก็จะเห็นคราบรักที่ยังไม่หลุดล่อนออกไปรักจะต้องดูแห้งตามกาลเวลามีคราบปะปนกับคราบรักทับซ้อนกันทั้งคราบกุคราบน้ำมันปูนงอกทับถมกันอย่างเป็นธรรมชาติ มวลสารที่พบบนพระองค์นี้เราก็จะเห็นผงวิเศษเป็นผงวิเศษของสมเด็จโต มวลสารสีเขียว มวลสารสีส้มคล้ายกับอิฐที่มักเรียกกันว่าผงพระกำแพง มวลสารจะต้องดูเก่าไม่สดใหม่กลมกลืนไปกับเนื้อพระนะครับ เราจะเห็นว่าเราพบมวลสารบนพระองค์นี้ไม่มาก เนื่องจากการคลุมผิวที่หนาจากแคลไซต์ คราบลัก คราบกุ พระแต่ละองค์จะมีสภาพแตกต่างกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บรักษา ผ่านการใช้งาน ผ่านการล้างมา เช่นพระสมเด็จองค์นี้อยู่ในเลี่ยมทองปิด ผ่านการใช้งานติดตัวมานาน ก็จะมีสภาพที่ดูฉ่ำบ้าง จากความร้อนที่เร่งปฏิกิริยาบนองค์พระ พี่ๆเพื่อนๆจะต้องพิจารณาองค์ประกอบทั้งหมดอย่างรอบคอบ พระเลียนแบบส่วนมากเนื้อจะเรียบแล้วแต่งคราบปิดผิวให้ดูเลอะๆเป็นแผ่นๆ เป็นขุยๆ พระที่ลงกู่วัดบางขุนพรหมหากเป็นพระที่มีคราบกุมากก็ตาม พระก็ยังจะแสดงธรรมชาติให้เห็นได้ชัดเจนกว่าพระเลียนแบบ ไว้ผมจะนำพระที่ลงกู่วัดบางขุนพรหมหลากหลายสภาพมาให้พี่ๆเพื่อนๆพิจารณาไปพร้อมกันครับ หวังว่าเนื้อหาจะมีประโยชน์ในการศึกษาและสะสมพระสมเด็จกันนะครับ กดถูกใจ กดแชร์ข้อมูล และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ขอให้พุทธคุณหนุนนำ ขอบคุณครับ